สำหรับในวันนี้เราจะมาดูกระบวนการการสร้างแอนิเมชันในรูปแบบนี้กัน นะครับเราจะพบเห็นมันได้มากๆในทางพวก Pinterest นะหรือว่า ไอ จี นะฮะที่มีการดีไซน์เป็นการเคลื่อนที่มีการใช้งานกราฟิก ทรี ดี เข้ามาช่วยนะครับในโปรแกรม MAYA เนี่ยก็สามารถทำสิ่งทำนองนั้นได้เช่นกัน โดยที่ MAYA เนี่ยจะมีการใช้เครื่องมือเอามาประกอบกันหลายตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำโมเดล ชื่อว่า Sweep Mesh นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ สอง คือ Mesh MAYA เป็นเครื่องมือที่อนุญาตให้เราเข้าไปสร้างแอนิเมชันที่มีความเป็น pattern เหมาะเป็นอย่างยิ่งในการเอาไปสร้างกราฟิกที่ดูแล้วเป็น motion graphic นะครับ เราจะเริ่มจากการมีวงกลมก่อน หนึ่ง ลูก ที่ตัววงกลมเนี่ยผมจะทำการสั่ง ให้เราสามารถที่จะเขียนอะไรก็ได้ลงไปบนวงกลมนี้ โดยการเปิด Live Mode นะครับ เขียนเส้นขึ้นมา ลองกด สี่ ดูนะฮะ เส้นที่เราเขียนจะเป็นเส้นที่ มันจะวิ่งไป รอบๆ Surface นะครับ โดยที่มันจะทำการ snap ให้เราอัตโนมัติ เพราะว่าเราใช้วิธีการเปิด Live Mode นะครับ ผมจะเขียนเส้นมาจนถึงจุดที่เกือบจะชนกัน จากนั้นปิด Live Mode นะครับ ที่ลูก sphere เนี่ยผมจะทำการกด Ctrl H เพื่อซ่อนไป เราจะได้เส้นแบบนี้นะฮะ เราจะไปที่คำสั่ง Curve Open Close เพื่อทำให้ Curve ติดกัน จากนั้นเราจะทำการ Clean up ให้ Curve ตัวนี้มีความ smooth ที่มากขึ้นโดยการใช้คำสั่ง Curve แล้วก็ Rebuild นะครับ Rebuild จะเป็นการสร้างเส้นใหม่ โดยที่มันจะทำการเฉลี่ยเส้นให้เราอัตโนมัติ โดย number of span จะเป็นตัวคุมว่าเราอยากที่จะให้เส้นนี้ smooth แค่ไหน อยากให้มี control vertex กี่จุดนะครับ ผมขอเยอะนิดนึงนะฮะ ขอเป็น สามสิบ จุด แล้วกด apply นะครับ เพื่อที่ให้เส้นเนี่ย สามารถจะคงรูปทรงของมันไว้ได้นะครับ ใกล้เคียงกับตัวที่เราเขียนมากที่สุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะสร้างแอนิเมชันให้ขึ้นไปวิ่งบนเส้นนี้ก่อน ขอเป็นทรงกลมลูกไม่ใหญ่เกินไป แล้วเราจะใช้ Mesh มันจะช่วยให้เราสร้างแอนิเมชันที่มีความเป็น pattern หรือแม้กระทั่งมีปริมาณที่เยอะ โดยการใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า Instant Duplicate ตัวเองเนี่ยออกมาเป็นอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ กดไปที่ Mesh Node เลยนะครับ มันก็จะทำการสร้างลูกบอลให้เราเพียบเลยนะฮะ ในเรื่องของ Mesh เนี่ยนะฮะ หลายคนที่เคยดูในช่องของ RIGHTCG จะเคยเห็น tutorial จำนวนหนึ่งที่มีการใช้ Mesh นะ ท่านจะเห็นว่า Mesh นี่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเราได้เยอะมาก เราเล่นอะไรกับมันได้เยอะ แล้วก็ง่ายกว่าการเขียนสคริปต์นะครับ ซึ่ง RIGHTCG ก็จะมีคอร์ส Mesh นะครับ Mesh MAYA สอนอย่างละเอียดด้วยนะครับ ไปที่ Mesh Node นะครับ Add Node Curve นะครับ ใช้เมาส์กลางนะครับ ลาก Curve ลงไปโยนใส่ ทรงกลมที่เราสร้างนั้น มันจะไปวิ่งอยู่บน curve เราสามารถไป adjust ในเรื่องของ speed ได้ เราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณได้ที่ Mesh Distribute ลดปริมาณได้ที่นี่นะ ด้วยความที่ลูกบอลนี้ค่อนข้างใหญ่นะ ผมจะขอใช้ปริมาณ สิบห้า พอ แล้วก็จะขอ select ที่ตัว sphere นะครับ ซึ่งเราใช้ตัว sphere ตัวนี้ ในการสร้าง Mesh Node พอเรากดสร้างปุ๊บ sphere จะถูกซ่อนทันทีนะครับ ผมจะสเกลมันลงนิดนึง ให้เป็นแบบนี้ เราได้ทุกลูกบอลที่มาวิ่งแล้วนะฮะ step ถัดไปเนี่ยเราอยากที่จะทำโมเดลนะ เราจะทำโมเดลยังไงดีให้มันมีความน่าสนใจรับกับแอนิเมชันตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ curve ตัวเดิมเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า sweep mesh นะครับ sweep mesh เนี่ยเป็นคำสั่งที่จะสร้างเส้นขึ้นมาบน curve โดยความที่เส้น curve ที่เราเขียนเนี่ยเป็นสเกลที่ค่อนข้างเล็กนะเมื่อเทียบกับ grid ใน Maya นะครับหรือว่าหน่วยพื้นฐานของ Maya ดังนั้นพอเรากด sweep mesh ปุ๊บ ทุกอย่างมันจะเหมือนบวมใหญ่เต็มจอ เราต้องไปลดค่า scale profile ลงนะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบของการสร้าง mesh ขึ้นมาบนเส้นเนี่ยได้ที่ด้านบนนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกแบบ arc adjust มันอยู่สักครู่หนึ่งนะให้เราได้เป็นลักษณะโมเดลแบบที่เราต้องการนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยการที่จะทำให้โมเดลที่เกิดจาก sweep mesh เนี่ยมันมีรูปทรงที่คล้ายกับเส้นที่เราสร้าง มันอยู่ที่ค่าชื่อ interpolation ด้านล่าง precision นะครับเพิ่มขึ้น เราจะได้เป็นโมเดลที่มีความใกล้เคียงกับเส้น curve นะครับ จะเห็นว่าโมเดลที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบางบริเวณนะครับที่โมเดลเนี่ยมันไม่แนบสนิทกัน อย่างตรงนี้ของผมเนี่ยผมเห็นแล้วว่ามันมีจุดเชื่อมอยู่บริเวณนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป merge โมเดลทีหลังได้นะฮะ ตอนนี้เราอยากได้เป็นรางนะครับ ที่มันครอบเป็นรางที่ทำให้ลูกบอลเนี่ยวิ่งได้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เมื่อเรา play เราจะเห็นแอนิเมชันวิ่งไปบนรางเรียบร้อยแล้ว แต่มันยังมีความไม่พอดีนิดหน่อยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการกินกันนะของลูกบอลนะครับกับตัวรางนะครับ เราจะ select นะครับตัว sweep mesh นะครับใช้ freeze transformation นะครับ delete history นะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปเริ่ม edit model ตัวนี้ ก่อนที่เราจะไปใช้คำสั่งอะไรก็ตามกับโมเดลชิ้นนี้ได้ เราจะต้องมา fix บริเวณที่มีปัญหาก่อนก็คือบริเวณ vertex ที่มันมีการเหลื่อมกันอยู่ตรงนี้ ผมจะพยายาม select vertex ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง merge ครับ edit mesh merge นะครับ เข้าไป เราจะทดลองค่า threshold น้อยๆก่อนนะครับ ลองใช้จุดหนึ่งก่อนกด apply ถ้าเกิดว่าทุกจุดเข้ามาติดกันแสดงว่าค่าที่เราใช้นั้นมากเกินไป ลองใช้เป็นจุดศูนย์สองนะครับ ตอนนี้จุดเข้ามาต่อกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ smooth แล้วนะฮะ เราจะเห็นว่าหน้า face ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสีดำนะครับ เป็นเพราะว่ามันเป็น face ที่กลับด้านอยู่ในมายามจะโชว์อัตโนมัตินะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ select ตัวโมเดลทำการ extrude ผมจะทำการจับที่แกนนะครับ แล้วดึงโมเดลออกไป เพื่อทำให้มีความหนาเกิดขึ้น เป็นยังไงครับ เราได้เป็นรางนะฮะ น่าสนใจทีเดียวนะฮะ เพราะว่าเป็นรางที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ที่จะเป็นทรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการเพิ่มความหนาโดยการ extrude ให้แล้วเนี่ย เราลองกลับไปที่ p-sphere ลูกแรกนะครับ ที่เราสร้างขึ้นมา scale down ลงมานิดนึง ให้เหมือนกับเป็นโครงสร้างนะครับ ที่ ตัวรางสามารถที่จะวางอยู่บน sphere ได้นะครับ แล้วก็ sphere เนี่ย ผมต้องการจะเพิ่ม subdivision ให้เยอะๆนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้อง smooth แล้วนะครับ ใช้เลเวลนี้ในการ render ได้เลยนะครับ เรียบร้อยเราก็จะได้เป็นแอนิเมชันในแบบพื้นฐาน ที่มีการใช้คำสั่งทั้งเรื่องของ Swift Mesh ในการสร้างโมเดล มีการใช้ Mesh ในการสร้างแอนิเมชัน ถ้าเราอยากที่จะ render สิ่งนี้สวยๆเนี่ย มันจะออกมาได้เป็นหน้าตายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมลองจัดแสงนะครับ แล้วก็จะลอง render แอนิเมชันตัวนี้ให้ท่านดูนะครับ